Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สิบสอง ลัคนาราศีธนูนะจ๊ะ คุณธนูนะคะ ยี่สิบสอง พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาเรามาเช็คพลังงานความรักของคุณธนูในช่วงสงกรานต์เฟสกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ มาเลย เราจะเริ่มต้นเช็คพลังงานของคุณธนูที่ in relation อยู่ตอนนี้ว่าคุณธนูที่มี relation อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงลูปครึ่งแรกของเมษานะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะจ๊ะ สองพันสิบเก้า จะเป็นยังไงบ้างเอ่ยสำหรับคุณธนูที่มี relation อยู่ตอนนี้เนาะใบแรก โอ้โห Five of Wands ดูวุ่นวายอะคุณธนู ดูมีปากเสียง ดูทะเลาะเบาะแว้ง ดูคอนฟลิกต์ ดูฝุ่นตลบเฮ้อเกิดอะไรขึ้นจ้าคุณธนูจ๋า จะไปเล่นน้ำที่ไหน ฉันจะไปที่นี่ เธอจะไปที่นู่น ฉันจะไปรอบเวียง ที่เชียงใหม่ ฉันจะไปคูเมือง ไม่ ฉันจะไปเล่นที่ถนนข้าวเหนียว ไม่ ฉันจะไปเล่นถนนข้าวสาร หรือเปล่า คุณทะเลาะอะไรกันเหรอ สืบต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ คุณธนูจ๋า นี่ไง ปัก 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 คุณได้ลูกอม heart beat beat heart beat เหมือนโดนตีที่ใจ เจ็บปวด คุณเจอกับเรื่องรัก เรื่องรักสามเศร้า สืบต่อ Seven of Cups มีใครบางคนคุยกับคนมากกว่าสองคน มากกว่าหนึ่งคน แต่ในความสัมพันธ์นี้มีมากกว่าคนสองคน ถึงได้ต้องมีปัญหากัน Eight of Pentacles มีการทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ The World ความรักของคุณจะเป็นในทิศทางไหนเนี่ย คุณยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เลย ฝุ่นยังตลบอยู่เลย คุณธนู Justice คุณต้องการความชัดเจน ใคร อะไรอย่าง อะไรอย่างไร คนนี้คือใคร นะ เป็นอะไรกับคุณ คนที่คุณมี relationship อยู่นะคะ Devil คุณเจอจอมเจ้าชู้ซะแล้วสิ หรือไม่ก็มีคนมาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ หรือคุณนั่นแหละที่ไปเจอกับจอมเจ้าชู้ซะเองนะคะ นี่คือพลังงานของคุณธนูที่มี relation อยู่ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานต่อว่าคุณธนูจะตัดสินใจยังไงเรื่อง relation ของคุณธนูนะ ถามจักรวาลดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูที่มี relation อยู่ ใบแรก Tradition ถ้าฝั่งคุณไม่ได้แต่งก็อีกฝั่งหนึ่งน่าจะมีภรรยาหรือแต่งงานแล้วหรือมีแฟนอยู่ หรือฝั่งคุณมีแฟนอยู่แล้วมีคนเข้ามาแทรกนะคะ และเป็นคนที่คุณอาจจะคุยกันถึงเรื่องการสร้างครอบครัวแล้วด้วย แล้วดันไปโป๊ะได้เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นะ Two of Steps คุณได้ Two of Steps คุณได้ Justice มันมันคล้ายๆกับว่ามันเป็นอะไรที่จะต้องซ้ายหรือขวา A หรือ B นะ ใครที่เขาจะชัดเจน Nine of Coins ไปต่อหรือ หยุดแล้วไปมุ่งที่งานเลย งานหรือความรัก คุณธนูอาจจะตัดสินใจตรงนั้นเลยนะ Five of Arrows มันมีการทะเลาะเบาะแว้ง มันมีการยื่นคำขาดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ Five of Cups นี่ไง มันต้องเลือกแล้วล่ะคุณนะ ไม่คุณก็เขาต้องเลือก ใครคือคนที่จะอยู่ และใครคือคนที่ต้องไป Design เพื่อให้รักนี้ยังคงไปอยู่ได้ ต้องเลือกนะคะ ต้องตัดสินใจ ต้องชัดเจนแล้ว ในคุณธนูที่มี relation อยู่นะอ่ะเดี๋ยวแม่มดเช็คต่อ ถามจากจักรวาลดีกว่าว่าคุณธนูจะตัดสินใจยังไง เรื่องความสัมพันธ์ของคุณนะ ใบแรก Give your relationship a chance คุณกับเขาจะต้องมีการคุยเคลียร์แอนเจรจาแน่นอนนะคุณธนู จะต้องมีการคุย และจักรวาลบอกว่ามันอยู่ที่คุณว่าจะให้โอกาสหรือเปล่านะ ถ้าให้โอกาสก็ไปต่อได้ค่ะคุณธนู Religious factors มันอาจจะเป็นเรื่องของ คนที่จากแดนไกลก็ได้นะคะ ความแตกต่าง ระหว่างเชื้อชาติศาสนา เช่น ถ้าเขาไม่ใช่เป็นพุทธเขาอาจจะไม่มีศีลข้อสามอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้ เขาคุยกับคนหลายคน หรือ อะไรอย่างนั้นนะคะ ซึ่งเป็นแง่เป็นปัจจัยเรื่องของความเชื่อ Let your friend help you ลองปรึกษา เพื่อน นะจักรวาลบอกว่าลองให้เพื่อนคุณช่วยไหม นะในใน relation นี้นะคะ ช่วย solve situation นี้ก็ได้นะ ทำยังไงดีกับความรักครั้งนี้ อาจจะเป็นการต่างเชื้อชาติต่างศาสนานะคะ แล้วก็เลยทำให้ ต้องมีการตัดสินใจ ของไม่ว่าเขาหรือเรา ว่าจะไปต่อหรือหยุด ว่าจะงานหรือความรัก นี่คือคุณธนู ในช่วงลูปครึ่งแรกของเมษา ยังไงเรามาเช็คด้วยไพ่ครูบาอาจารย์ของแม่มดซาร่านะ ไพ่ที่สามารถเปิดลิขิตฟ้าได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนู โอเค ยังไงก็ หนึ่งจะมีการ เคลียร์กันแน่นอนระหว่างคุณกับเขานะคะ จะมีการเคลียร์กันแน่นอน ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ คุณธนูอาจจะเลือกที่จะมุ่งไปเรื่องของงาน เรื่องของเงินเลย และ ยังไงก็ตามแต่คงมีฝุ่นตลบอีกหนึ่งรอบแน่นอน ในช่วงต้นเมษายนนี้นะคะ ทีนี้ว่า นี่คือพลังงานของคุณธนูที่มี relationship อยู่ เรามาเช็คพลังงานคุณธนูที่เป็นโสดกันดีกว่านะจ๊ะ คุณธนูจ๋า ยังไงก็ใจเย็นๆแล้วกันนะ เพราะว่า มันต้องเคลียร์กันอยู่ดีอะ ใจเย็นๆนะคะ ยังพอคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฟังว่าเขาจะตัดสินใจเลือกใครก็แล้วกันนะคุณธนูนะ หรือคุณธนูเองนั่นแหละที่จะเลือกใครนะคะ มันเป็นไปได้ทั้งสองพลังงาน ทีนี้เรามาเช็คพลังงานคุณธนูที่เป็นโสดในช่วงลูปสงกรานต์ อุ๊ปส์ มีการกลับมาของใครบางคนงั้นหรือ หรือคุณจะได้เจอใครบางคน เช็คต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคุณธนูจ๋า Ten of Cups โอ้โออาจจะได้มีการลงเอยนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับคุณธนูที่เป็นโสดอาจจะลงจากคานส์กลับจากฝรั่งเศสนะจ๊ะ Eight of Swords มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอะไรบางอย่าง ในคุณธนูที่เป็นโสดนะคะในคุณธนูที่เป็นโสด มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างซึ่ง คุณจะตัดสินใจอะไรนะ ในเรื่องของเราสามคน แสดงว่า มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วเลยกลับมาหรืออย่างไรนะคะ เช็คต่อ มีการกลับมาจริงๆของใครบางคนจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยเรื่องของการสร้างครอบครัวคนที่คุณเคยแต่งงานด้วยนะคะหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วเขาตัดสินใจว่าเขาจะกลับมาหาคุณ เป็นพลังงานในกลิ่นอายแบบนี้นะคะ มีการ offer มีการอาจจะพูดถึงเรื่องของค่าเลี้ยงดูนะอาจจะพูดถึงเรื่องของการดูแลกันในเรื่องของเงินนะคะการกลับมาเจรจาอะไรบางอย่าง King of Swords แล้วเป็นอะไรที่ค่อนข้างเด็ดขาดทีเดียวอาจจะไม่ได้กลับมาเพื่อกลับมาคบกันก็ได้แต่กลับมาเพื่อ ดูแลกันในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ เรื่องลูกเรื่องอะไร Queen of Cups นี่ไง คุณดูไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่อ่ะแสดงว่า เขาอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง อีกใบหนึ่ง นี่ไง เจ็ดไม้เท้า ดูในสิ่งที่เขากลับมามาบอกอะไรคุณแล้วดูคุณธนูอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้นะ เรามาเช็ค จากจักรวาลกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูที่เป็นโสด แสดงว่าคุณอาจจะตัดสินใจโสดต่อหรือยังไงหรือคุณไม่เชื่อใจเขานะคะ Seven of Cups โอเคใบแรก Seven of Cups ใบที่สอง Eight of Steps มีเจ็ดไม้เท้ามีแปดไม้เท้ามีเจ็ดถ้วย Queen of Arrows คุณเหมือนคุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อข้างหน้าแล้วล่ะนะ คุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาหรือคุณอาจจะอยากจะ อยากจะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจออะไรที่ดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ที่ไม่ใช่คนเก่าๆนะคะ เอาล่ะถามจักรวาล Heart to heart conversation อย่างที่แม่มดบอกว่ามันต้องมีการกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมาเจรจาอยู่แล้วยังไงก็เปิดอกคุยกันแบบ เว้ากันซื่อๆเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อดีไหมคุณธนู It could be the one ไม่แน่มันอาจจะหาจุดลงตัวได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ลองฟังเขาดูก่อนว่าเขาจะมาพูดอะไรกับคุณ True Love เขาอาจจะบอกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขาก็ได้ มันไม่แน่หรอกนะคุณธนูนะ แล้วเขาอาจจะมีอะไรมา offer ให้คุณนะ โอเค เขาอาจจะมา offer อะไรดีๆให้คุณธนูก็ได้ รอฟังเขาก่อนละกัน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งด่วนสรุปนะคะ ถามครูบาอาจารย์ดีกว่าว่า คุณธนูควรตัดสินใจยังไงเรื่อง relation ในครั้งนี้ ที่กลับมา เป็นคนเก่าๆกลับมาซะมากกว่าคนใหม่ๆนะคะ แต่คุณธนูอาจจะอยากได้คนใหม่ๆในส่วนลึกๆแล้ว เพราะว่าคุณเจ็บแล้วคุณจำ แต่ยังไงก็ตามเขากลับมา แล้วมาอธิบายอะไรบางอย่างมาเปิดอกคุยกันนะคะ แล้วอาจจะกลับมาเป็นความรักอีกครั้งก็ได้ ถามครูบาอาจารย์ คุณกับเขาเคยเลิกกันไปแล้ว และเป็นอะไรที่ยังมีจิตผูกพันกันอยู่ เขาอาจจะยังไม่แห้งนะคะ ครูบาอาจารย์บอกอย่างนี้ ซึ่งยังไงก็ตามแต่ มันอยู่ที่การตัดสินใจของคุณธนูแล้วล่ะ แต่คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะคุณธนู คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามนะคะ และคนที่ใช่ต้องไม่ผิดศีลธรรม โอเค นี่คือพลังงานของคุณธนูในช่วงลูปครึ่งแรกของเมษายนนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ตามแต่นะคุณธนูนะ ก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ ในช่วงลูปสงกรานต์นี้ละกันนะคะ แล้วก็ อย่าลืมเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยความสนุกดีกว่า และยังไงก็คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะจ๊ะคุณธนู ไปเล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำสงกรานต์ให้มันแก่นแก้วไปเลยดีกว่า และจะได้ลืมความทุกข์ความสุขในอดีตที่ผ่านมา ใครที่ทำให้คุณเหนื่อย ก็อย่าไปแย่เขาดีกว่านะคุณธนูนะ ยังไงเราเจอกันช่วงครึ่งหลังของเมษาหลังสงกรานต์เฟสว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ สู้ๆนะคุณธนู บ๊ายบาย